สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับมีอะไรมาแจ้งเตือนกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้ออินเวอร์เตอร์นะครับยี่ห้อ TBE ไม่ว่าจะมือ 1 หรือมือ 2 นะครับสืบเนื่องจากนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนผมเห็นมีท่านท่านหนึ่งนะครับโพสต์ขายอินเวอร์เตอร์ TBE ในกลุ่มนะครับเป็น 3,000 วัตต์นะครับโพสต์ในกลุ่มในราคาประมาณน่าจะสัก 2,500 หรือ 2,000 กว่าบาทจำไม่ได้นะครับซึ่งราคาค่อนข้างถือว่าถูกนะครับมันถูก มันก็เป็นราคาที่สมเหตุสมผลกับรุ่นนั้นนะครับแต่นะครับ ประเด็นมันมีอยู่ว่านะครับรุ่นนั้นน่ะที่โพสต์ขายมันไม่ใช่ pure sine wave นะครับต้องรู้ก่อน TBE เนี่ยมันจะมีรุ่นที่เป็นระบบ Modify Sine Wave ด้วยนะครับ Modify Wave เนี่ยมันจะเป็นรุ่นเก่าๆนะครับซึ่งยังหลงเหลืออยู่นะครับมือหนึ่งไม่รู้หาได้ไหมแต่มือสองยังมีขายกันอยู่นะครับ คลิปนี้เลยจะพามาดูว่ามันจะรู้ได้ยังไงอันไหนModify Wave อันไหนเป็น Pure Sine Wave นะครับอันนี้นะครับทั้งหมด 3 ตัวที่เห็นอยู่จะเป็นระบบ Pure Sine Wave นะครับผมพยายามหาตัวอย่างที่เป็น Modify Sine Wave มาแล้วหาไม่ได้ผมไม่มีที่ร้านนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นระบบ Pure Sine Wave ทั้งหมดนะครับมันก็ดูง่ายๆเลยถ้าเป็น Pure Sine Wave นี่มันก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ อยู่ทุกรุ่นเลยนะครับหรือเขาจะเขียนระบุไว้เลยเนี่ยเห็นไหมนะครับ Pure Sine Wave Power Inverter เนี่ยเขาจะเขียนบอกไว้ทุกรุ่นเลยเห็นไหม ถ้าเป็นยี่ห้อ TBE นะมันจะชัดเจนเลยนะครับมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเอาง่ายๆเลยถ้าแยกไม่ออกจริงๆให้ดูหน้าตานี่ ถ้า Pure Sine Wave มันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ลักษณะกล่องเหลี่ยมๆแบบนี้มีเขียนไว้อย่างชัดเจนว่า Pure Sine Wave Power Inverter นะครับ ถ้าเป็นรุ่น 3,000 วัตต์เนี่ยถ้าเป็น Pure Sine Wave ราคาจะไม่ถูกนะครับนะราคาไม่ถูกแน่นอน 3,000 วัตต์เนี่ยถ้าราคาน่าจะอยู่ราวๆ 4,000 กว่าบาทหรือ 4,000 บวกลบอะไรประมาณนั้นนะครับมือหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าถึง 5,000 ไหมน่าจะประมาณ 4,000 กว่าบาทบวกลบนะครับสำหรับรุ่น 3,000 วัตต์ Pure Sine Wave นะครับมันจะต้องเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมๆแบบนี้แล้วก็เขียนว่า Pure Sine Wave ถ้าเป็นรุ่น Modify Sine Wave ถ้าจำไม่ผิดเขาน่าจะเขียนคำว่า Power Inverter เฉยๆ แล้วก็จะไม่มีสัญลักษณ์ Sine Wave แบบนี้นะครับให้ดูไว้ด้วยนะครับเผื่อที่จะ หลงผิดคิดว่ามันเป็น Pure Sine Wave นะครับผมไปเจอคอมเมนต์สอบถามใต้โพสต์นั้นนะครับก็มีคนมาบอกว่าทำไมราคาถูกจังนะครับเขาอาจจะไม่ได้รู้หรืออาจจะไม่ได้มองว่ามันเป็นระบบ Modify Wave นะครับคนโพสต์ขายเองอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขารู้หรือเปล่าว่ามันเป็นเครื่องระบบ Modify Sine Wave เพราะคนที่มาโพสต์ขายเครื่องบางคนนะครับก็ได้ต่อมืออะไรมาอย่างเงี้ยก็จะไม่รู้ระบบนะครับถ้าเป็น Pure Sine Wave ให้ดูนะครับ หน้ามันจะเหลี่ยมๆนี่เห็นไหม หน้ามันจะเหลี่ยมๆนะครับมันจะเป็นแบบนี้เหลี่ยมๆไม่มีนูนถ้าเป็นระบบModify Sine Wave ของ TBE เนี่ยตรงกลางนะครับมันจะเป็นป่องๆขึ้นนะครับมันจะอ้วนๆนะครับนะถ้าเป็น Pure Sine Wave ทุกรุ่นมันจะเป็นหน้าเรียบแบบนี้นะครับไม่ว่าจะกี่วัตต์นะนี่เห็นไหม มันจะเป็นหน้าเรียบแบบนี้ไม่มีป่องกลางนะครับถ้ารุ่นที่มีป่องกลางเนี่ยมันจะเป็นModify Sine Wave ก็ให้รู้ไว้ด้วยเผื่อจะไปหลงผิดคิดว่ามันเป็น Pure Sine Wave แล้วซื้อมาในราคาถูกๆนะครับในราคาที่ไม่แพงมากแล้วมาใช้ที่หลังนะครับมารู้ทีหลังเนี่ยมันจะเสียดายเปล่าๆนะครับระบบ Modify Sine Wave กับ Pure Sine Wave นี่ต่างกันนะครับผมได้ทำคลิปอธิบายไว้แล้วว่ามันต่างกันยังไงลองไปย้อนดูคลิปผมได้แต่คลิปนี้จะมาแจ้งเตือนนะครับเผื่อมีใครยังไม่รู้ว่า TBE มันมี2ระบบเป็น Modify Sine Wave กับ Pure Sine Wave นะครับนี่จำหน้าตาไว้ นะครับ ดูง่ายๆ Pure Sine Wave ของ TBE ทุกรุ่นไม่ว่าเจนไหนมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ มันจะเรียบนะครับไม่ป่องกลางนะถ้าป่องกลางนูนๆขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นModify Sine Wave นะครับนี่ทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นกี่วัตต์ จะต้องเป็นหน้าเรียบแบบนี้แล้วก็มีเขียนไว้ชัดเจนนะครับ Pure Sine Wave Power Inverter จะกี่วัตต์ก็แล้วแต่นะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นะ โอเคเพราะฉะนั้นจะซื้อเครื่องมือ2หรือมือ1ให้ดูด้วยนะครับอย่าไปดูแค่ราคาถูกนะครับบางคนเปรียบเทียบ 3,000 วัตต์อุ้ยร้านนั้นทำไม 3 4 5,000 บาทอีกร้านหนึ่งแค่พันกว่า 2,000 นะครับมันมีทั้ง Modify Sine Wave แล้วก็ Pure Sine Wave ดูดีๆด้วยนะครับ ถ้าเกิน 3,000 วัตต์ขึ้นไปของ TBE ขั้วต่อจะเป็นแบบนี้แล้วนะถ้าเป็น Pure Sine Wave นะครับนี่ให้ดูดีๆด้วยแต่ชัดเจนที่สุดก็คือที่เขาเขียนไว้เลยนะครับถ้า Pure Sine เขาก็จะต้องเขียน Pure Sine Wave ไว้แบบนี้นะครับ โอเคนะครับย้ำอีกทีใครยังไม่รู้ว่าข้อแตกต่างระหว่าง Modify Sine Wave เนี่ยกับ Pure Sine Wave เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับมันใช้งานได้เหมือนกันแต่รูปคลื่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ Modify Sine Wave เอาไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นตระกูลมอเตอร์มันจะมีปัญหามีเสียงฮัมเสียงคางของมอเตอร์นะครับไม่แนะนำนะครับเพราะฉะนั้นก็แยกให้มันออกด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ